สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ ทุกคนก็อยู่กับ เทพออโต้โมดิฟาย นะครับ ช่อง Channel ที่ไม่มีสาระ ไม่มีความบันเทิงอะไรเลย น่าเบื่อมากนะครับ ช่องนี้ วันนี้ผมก็หยับตัว DSP นะครับผม Processor นะครับ ของ Audison Bit เท็น นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น Processor สำหรับตัวเครื่องเสียงรถยนต์นะครับผม ทุกวันนี้ pre แทบไม่ต้องได้ใช้แล้วครับผม ทุกวันนี้เขามีตัว Processor ตัวนี้มาแทนหน้าที่ pre แล้ว ความพิเศษมันเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับผม ก่อนอื่นอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ตัว Audison Bit เท็น รุ่นนี้นะครับ ราคาก็ค่อนข้างสูงนะฮะ ก็เกือบ สองหมื่น เหมือนกัน ของใหม่ก็อยู่ประมาณ หมื่นเก้าพัน นะครับ หมื่นเก้าพัน นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ Bit เท็น ตัวนี้นะครับ เพื่อนสมาชิกส่งมาให้ซ่อมนะ แต่ตอนนี้ผมซ่อมเรียบร้อยนะ วันนี้เลยเอามาให้ดูว่าราคาเกือบ สองหมื่น เนี่ย ข้างในมีอะไรบ้างนะฮะ ตอนนี้ผมก็แกะมันมาออกมาเรียบร้อย อันนี้เป็นแค่ body ด้านนอกนะครับผม ตัวข้างในนะครับ ของ Bit เท็น ตัวนี้ นี่นะครับ ตัวปลั๊กพี่เขาไม่ให้มาด้วยนะฮะผมก็ต้องต่อสายอย่างนี้แหละ เพื่อต่อไฟเข้านะฮะด้านในตัวเครื่องนะฮะประกอบไปด้วยชุดจ่ายไฟที่เป็นระบบ switching นะครับผม แล้วก็ตัวแจ็คตัวนี้เป็นตัวต่อไฟเข้าแล้วก็ต่อสัญญาณนะครับ ตัวนี้สามารถต่อสัญญาณ High Input คือต่อจากลำโพงได้เลยนะครับ ต่อมาเข้าตัวนี้ ตัวตัว DSP ตัวนี้ แล้วก็สัญญาณจากลำโพงนั้นเขาจะลดทอนลงนะครับ เพื่อเข้ามาตัว Processor นะครับ อันนี้เป็นตัว DSP นะฮะ Processor ตัวนี้ แล้วก็ส่งสัญญาณออกมาตรงนี้ครับผม มันจะเป็นช่องเนี่ยนะครับ Channel หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างเงี้ย เพื่อไปเข้าตัว Power Amp ของเราเลยนะ ไม่ต้องผ่าน pre ใดๆทั้งสิ้น เราสามารถปรับแต่งได้จากตัว พี ซี คือจากคอมเราได้นะฮะ แล้วก็มันจะมีตัว Panel ตัวหน้าจอ อันนี้พี่เขาก็ไม่ให้มานะฮะ เราก็ต้องช่วยตัวเองแหละ เราต้อง control ผ่านตัว พี ซี นั่นเอง ตัวนี้ก็เป็นชิปไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับผม ควบคุมระบบทุกอย่างที่อยู่ในตัว DSP ตัวนี้นะครับ ส่วนเสียงก็ปล่อยผ่านมาทางนี้นะครับ แต่ว่าตัว control คือตัวนี้นะครับผม หัวใจหลักเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาลองต่อให้ดูว่าตัวนี้ใช้งานกันยังไง ดียังไงนั่นเอง ผมเดินระบบ ไฟระบบ สัญญาณที่ต่อเชื่อมกับ พี ซี นะ แล้วก็สัญญาณ output นะครับผม output นี่นะฮะ ช่องนี้ อันนี้ผมก็ต่อกับ power amp นะครับ ส่วนสัญญาณเสียงผมจะเอาเข้าเข้าช่อง aux นะครับผม เพราะว่ามันเหลือแค่ช่องเดียวที่เราสามารถ ที่จะคุยกันกับตัว DSP ตัวนี้ได้นะฮะ ก็สัญญาณเสียงเข้าช่อง aux นั่นเอง โอเค เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟเข้าแล้วนะฮะ มันจะควันขึ้นไหมล่ะ คงไม่น่านะ ปึ๊บ นะครับ เห็นไหมฮะ เงียบเลย อุปสรรคมีอยู่ทุกที่นะครับ อ่า สายไฟคีบไม่ดีนั่นเอง โอเค ไฟสีฟ้าคือไฟ power นะครับผม นี่นะครับ ส่วนทุกอย่างที่เป็นสีส้มเนี่ยจะเป็นไฟสัญญาณคลิปนะครับ หรือไฟพีคนั่นเองนะครับ อันนี้เขาบอกสัญญาณคลิป ตอนนี้ผ่านออกแล้วนะฮะ ก็คือ เราสามารถ control ได้จากตัวนี้ก็ได้นะครับผม ไอสัญญาณเลเวลที่ input เข้ามาทั้ง อาร์ แอล นะฮะ อันนี้เป็นแบ่งซ้ายขวาได้อย่างชัดเจนนะครับ เนี่ย จะเร่งขึ้นตรงนี้ก็ได้ หรือ ตรงนี้เลยนะครับ โปรแกรมของเรา DSP นะครับผม Audison Bit Ten นะครับ Enter ไปเลย ปึ๊บ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมแพนกล้องขึ้นให้นะ อันนี้เขาจะบอกว่าตัวเนี้ย เราใช้ ฟังก์ชันอะไรอยู่นะฮะ อันนี้ก็มีทั้ง aux อ่า มี master นะฮะ ถ้าเราเลือก master ก็คลิก master master ก็คือสัญญาณที่มาจากลำโพงนั่นเองนะครับ แล้วก็มันมีช่อง phone ด้วยนะครับผม คือตัวนี้คุยกับตัว โทรศัพท์เราได้ด้วยนะครับผม ก็คือมีสัญญาณที่สำหรับเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ คือตัวนี้น่าจะอยู่กับตัว ตัว panel หน้าจอ ข้างหน้านะครับผม ส่วนนะครับ เราสามารถ control ที่ที่ตรงนี้เลยนะครับ volume ตรงนี้นะครับ control ได้ครับ นี่เห็นไหม จะเห็นสัญญาณ ไฟกระพริบใช่ไหมฮะ เห็นไหมฮะ คือตัวนี้ พี ซี คุยกับตัว DSP เห็นไหมมันจะมีไฟกระพริบขึ้น ส่วนการปรับแต่งเสียงนะครับ ก็คือเราติ๊กตรงนี้ได้เลยนะครับ มันมีช่อง Input นะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยนะฮะ หรือเราไม่ต้องการให้ช่องใดช่องหนึ่งออกนะฮะ เราก็ติ๊กได้เลย มันมีปุ่ม mute mute คือการตัดเสียงนะครับผม ไม่ต้องการให้เสียงออกช่องนั้นๆนะครับผม อย่างเช่นตอนนี้ผมต่อที่ช่องเอ่อสามสี่เนาะ สามสี่ คือตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวห้าเป็นช่องซับวูเฟอร์นะครับผม อ่า ไม่เห็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ห้าเป็นช่องซับวูเฟอร์นะ ส่วนตัวนี้เราต่อที่ สามสี่ ถ้าเราเปิด สามสี่ หรือจะติ๊กตรงนี้ก็ได้ครับผม สามสี่ เห็นไหมฮะ ถ้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เราก็ทำได้เช่นกัน นี่เลย หนึ่ง สอง ผมยังไม่เปิด mute นะฮะ เราต้อง unmute ก่อน เห็นไหมฮะ ใช้งานง่ายไหมฮะ ส่วนการปรับแต่งเสียงนะครับ ทุกคนเห็นกราฟตรงนี้ไหม เอาเสียงลงหน่อยนึง เห็นกราฟตรงนี้ครับ Equalizer ตรงนี้ ทุกคนสามารถปรับได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเข้าให้ดู จะเอาให้ดูใกล้ๆนะฮะ อ่ามาดูใกล้ๆกันบ้างนะครับ ทุกคนจะเห็นหน้าปัดตรงนี้นะครับผม นะครับ อันนี้เลือกได้ว่าฟิลเตอร์เราต้องการแบบ full length low pass high pass หรือ band pass นะครับ นี่เป็นคือความเจ๋งอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับตัว DSP นะฮะ คือเราสามารถระบุได้เลยว่าช่อง อ่า output ทั้ง ห้า ตัวเนี่ย ว่าเราต้องการมันเป็นแบบ full length หรือว่าเป็น low pass high pass นะครับ แล้วก็ความเจ๋งอีกตัวหนึ่งนะครับผม เราระบุได้ว่าเราจะนั่งตำแหน่งไหนนะครับ ตัวนี้ข้อดีของ DSP ก็คือมันสามารถประมวลผลให้ว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้ แล้วให้มันเสียงเนี่ย มันดังเท่ากันนะครับผม สมมติว่าเรานั่งหลังข้างหลังเนี่ย อย่างเงี้ยฮะ ตัว DSP ก็จะประมวลผลให้ว่าลำโพงคู่ซ้ายขวาหน้าหลังอย่างเงี้ย ข้างไหนจะต้องแรงข้างไหนจะต้องเบานะครับ เพื่อให้การรับฟังของเราเนี่ย smooth มากขึ้นนะครับ ฟังแบบ balance แบบว่าหันไปทางทิศไหนก็เสียงเท่ากันนะครับผม นี่คือข้อดีเลยนะครับของ DSP อ่าสมมุติผมนั่งตรงนี้นะฮะแล้วผมจะเปลี่ยนโหมดตรงนี้นะครับผม ถ้าเป็น low pass ก็เป็น low pass นะครับ low pass เราดักเอาที่เท่าไหร่ เอาสักตั้งแต่เห็นไหมเจนเส้น curve ตรงนี้ นี่นะฮะ แต่งได้ว่า เนี่ยคุณต้องการ low pass คุณต้องการความถี่เท่าไหร่ ต้องการตัดเท่าไหร่ ส่วน high pass ก็เช่นกันนะครับ เห็นไหม high pass ก็จะครอบคลุมไปถึง low เลยก็ได้นะครับ นี่คือการปรับแต่งปรับแต่งได้ง่ายมากนะครับผมนะฮะ ส่วนใครไม่ถนัดแบบนี้ คุณจะเอาแบบนี้ก็ได้ มา full range นะครับ แล้วก็มาปรับเอาตัว อี คิว เห็นไหม Equalizer ตัวนี้ ปรับได้เช่นกันนะครับ อ่า คุณก็จะเห็นภูเขาพวกนี้ ขึ้นตามที่คุณปรับ มีทั้ง ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ยี่สิบห้า เฮิร์ตซ์ ห้าสิบ หนึ่งร้อย สี่ร้อย โอ้โห ละเอียดมากครับผม กี่ช่องเนี่ย ก็เกือบ ยี่สิบห้า สามสิบ อยู่นะ ผมก็ไม่ได้นับ เนี่ย สมมติเอาตัวนี้ขึ้น เห็นไหมฮะ มันก็โผล่ตรงนี้ อันนี้ก็จะโดดเด่นขึ้นมาให้สำหรับ การที่เราปรับนะครับ ส่วน volume เนี่ย เราสามารถปรับได้เลยเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คุณต้องการให้เสียงเบาเสียงแรง ในแต่ละข้างในแต่ละช่อง ก็ได้เช่นกันนะครับ เป็นไงล่ะ เจ๋งไหมเจ๋งไหม มันต้องมีของมันต้องมีครับผม คอเครื่องเสียง ของต้องมีจริงๆ DSP นะฮะ ปัจจุบันเนี้ย มาแรงจริงๆ อุปกรณ์ที่เป็นระบบดิจิตอลนะครับผม ขนาด Power Amp ยังเป็นคลาส D เลยเห็นไหม ระบบดิจิตอลเหมือนกันนะครับ ทุกวันนี้อนาล็อกแทบจะ หายไปแล้วนะครับผม แต่มันก็มีบางตัวที่ยังต้องคงไว้นะครับ อย่างเช่น Power Amp Class A Class เอ บี อย่างเงี้ย เสียงใสแน่นอน เห็นไหม เด่นขึ้นไหมแหลมเราเด่นเลยขึ้นไหม สมมติว่าเราปรับไปสเปซสปะ อย่างเงี้ยขี้เกียจปรับลงก็มาติ๊กตรงนี้ครับติ๊กตรงแฟลต มันก็จะปรับให้มาเท่าเดิมนะครับ โอเคนะครับผมก็พอหอมปากหอมคอครับผม ผมก็ไม่ได้เซียนเท่าไหร่นะ ผมก็มือใหม่เหมือนกัน แต่อยากมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักหน้าตาแล้วก็การใช้งานของ DSP ข้อดีมันยังไง ข้อเสียมันยังไง ข้อเสียมันก็คือเราไม่มีนี่แหละครับ ข้อเสีย เอาตังค์ที่ไหนไปซื้อ เห็นไหมฮะ โอเคนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ช่วงนี้ก็ ร่อยหรอเสียเหลือเกิน ทั้งยอดวิวทั้ง ผู้ติดตามนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผมช่วยๆกันหน่อยนะครับ นี่นะครับอย่าลืม